เมื่อสักครู่ก่อนเข้าแถลงข่าวนะครับ ผมก็ได้ตรวจสอบไปที่จังหวัดลำปางนะครับ ก็ได้ทราบข้อเท็จจริงว่า อันที่หนึ่งก็คือ ที่บอกว่ามีอาการคล้ายๆ ที่ผมขออนุญาตใช้ศัพท์เหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อวานนะครับ อาการคล้ายหลอดเลือดสมองอีก สี่สิบ ราย ทางนั้นยืนยันว่าไม่จริงนะครับ มีแค่รายเดียว ส่วนที่เหลือจะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นชาปลายมือปลายเท้า รู้สึกเมื่อยๆอ่อนเพลียนะครับ ไอ้ที่บอกอาการคล้ายหลอดเลือดสมองหรืออัมพฤกษ์คล้ายๆอัมพฤกษ์ สี่สิบ รายเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับ เข้าใจว่าทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเขาได้ออกแถลงการ แจ้งแล้วว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ประการที่สองวันนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโดยโรงพยาบาลต่างๆ ยังได้มีการฉีดวัคซีนต่อนะครับ ไม่ได้หยุด ไอ้ที่หยุดตอนนั้นคือหยุดชั่วคราวเพื่อตรวจสอบข้อมูลให้แน่ชัด หลังจากที่ทางส่วนกลางแจ้งไปว่า สามารถฉีดต่อไปได้ไม่มีปัญหาเขาก็เริ่มดำเนินการฉีดต่อ แล้วถ้าที่ติดตามดูขณะนี้ที่จังหวัดลำปางก็บอกว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติอะไรเกิดขึ้น ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับ ขณะนี้การฉีดก็ยังเดินหน้าต่อไป แต่เราก็มีการติดตามแล้วก็เฝ้าระแวงใกล้ชิดนะครับ ก็สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ